สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง หอยทากเกมมิ่ง เข้าเรื่องเลยนะครับ คุณผู้ชมเคยสงสัยหรือเปล่าว่าถ้าเราฆ่าไอ้หอยทากตัวนั้นแล้วเนี่ย เราจะได้อะไรบ้าง นี่เป็นหนึ่งคำถามนะครับที่ผมนั้นสงสัยมาตลอดเวลาเลยเว้ยตั้งแต่ไอ้หอยทากตัวนี้มันถูกอัปเดตเข้ามานะครับ คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าไอ้หอยทากตัวนี้มันเป็นหอยอะไร เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูก่อน หอยตัวนี้มีชื่อว่า stump snail มันเป็นหอยทากครับผมที่ปกป้องผืนแผ่นดินตรงนี้เอาไว้อยู่นะครับ ทุกครั้งนะครับที่เราก็ผมจะมาเก็บดอกไม้เก็บเกสรณที่แห่งนี้ ไอหอยทากเวรตัวนี้นะครับ มันก็จะมาขัดขวางกูระหว่างที่กูนั้นมาเก็บเกสรตรงนี้เว้ยแล้วมันเป็นอะไรที่ลำบากมากๆนะครับ กับการที่เรานั้นจะต้องมาเก็บเกสรที่นี่ มันมี quest quest หนึ่งครับผม เนี่ยไอ quest เนี่ยมันนะครับจะให้เราเก็บเกสรตรงนี้หกร้อยล้าน คือหกร้อยล้าน แล้วมันมีไอเวรนี่แม่งเดินไปเดินมานะครับทำให้เรานั้นเก็บเกสรได้แบบโคตรไม่สะดวกเลยนะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับว่าผมนั้นเล่นเกมอะไรอยู่
现违规异常，了解详情请按零。
เรายังอยู่กันในเกม Bee Swarm Simulator ใช่แล้วครับคุณผู้ชมในวันนี้เรายังอยู่กันใน Bee Swarm นะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตอนแรกกูอยากจะฆ่าไอหอยเวรตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัย ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นเกม Bee Swarm มาก่อน ไอหอยตัวนี้มันฆ่ายากยังไง มันเป็นสิ่งหนึ่งครับผมที่ระยำที่สุดนะครับ ตั้งแต่มี monster ในเกม ใช่แล้วตัวนี้ถึงแม้ว่ามันนั้นจะเลเวลแค่แบบเลเวลหกนะคุณผู้ชม คือเกมเนี้ยมันมีการแบบไต่เลเวลไง ถ้าสมมติว่าผึ้งของเราเลเวลน้อย เราก็จะตีไอ้เจ้าหมอนี่ไม่เข้าใช่ไหม แต่หอยทากตัวนี้นะครับเลเวลแค่หกคือแบบชิวๆตีสบายมาก แต่มันมีเลือด สามสิบ ล้าน สามสิบ ล้าน Holy smoke มันเป็นหนึ่งตัวนะครับที่ผมคิดว่า โอ้โห แอดมินแม่งมึงสร้างขึ้นมาเกรียนกูชัวร์ๆเลย มันจะมีใครว่าไปตี สามสิบ ล้าน จริงไหม ปรากฏว่าเขาให้ตีจริงๆ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมไม่รู้นะครับ จนในวันนี้ กูสละเวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงนะโดยการอย่างแรกเลยนั่ง เอ เอฟ เค ตรงนี้นะครับ ไม่เชิง เอ เอฟ เค หรอก คือกูจะต้องเก็บโทเค็นเพิ่มพลังอะไรประมาณนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ตีมันไว้จาก สามสิบ ล้านตอนนี้ลดมาเหลือ หกแสนละ ซึ่งมันกินเวลากูเกือบทั้งชีวิตนะครับ และด้วยความที่ว่าผมไม่รู้นะครับว่าเราตีเจ้าหมอนี่แล้วมันได้อะไรเหมือนกันเนี่ย ผมก็เลยอยากจะมาลองอัดคลิปให้คุณผู้ชมดูนะ ว่าถ้าเราฆ่าไอ้หอยตัวนี้นะครับ เราจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า จัดการมัน ลูกๆจัดการมัน สุดยอดมากนั่นแหละ ตีมันเลยตีมัน อย่างหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าทำไมผมถึงรำคาญในหอยตัวนี้มากๆคุณผู้ชมดู คุณผู้ชมสังเกตไหมผึ้งของเราก็ผมจะลุมทำร้ายมันอย่างน่าสงสารนะครับแต่ประเด็นก็คือเราจำเป็นที่จะต้องใช้โทเค็นเช่นระเบิดบูทอะไรประมาณนี้ในการเก็บเกสรของ field นี้ใช่ไหม และคือผึ้งของเราเว้ยมันไม่ยอมปล่อยโทเค็นออกมาเลยมันเอาแต่ไปจัดการในตัวเนี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆนะครับเพราะว่าเรานั้นไม่สามารถเก็บเกสรได้แบบรวดเร็วไง จากปกติถ้าเราไปเก็บ field อื่นอย่าง field สับปะรดอันนี้ใช่ไหมเราก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีโอเคกระเป๋าเต็มอันนี้ประมาณสิบนาทีนะเพราะว่าผึ้งกูมันไม่ให้ boost กูเลยแล้วกูจะต้องแบบเดินตบแบบนี้อย่างน่าสงสาร สิ่งที่น่าสนใจนะครับของหนอนตัวนี้ก็คือถ้าเกิดเราเนี่ยผมเดินไปตรงตูดมัน มันจะทะลุเว้ยเห็นไหมเลือดเราจะไม่ลดด้วย <laughs> แป๊บนึงเก็บ boost ก่อนเว้ยฉันอยู่ตรงตูดหอยด้วยเว้ยสุดยอดป่ะแต่ถ้าเรานะครับไปตรงหน้ามัน มันจะใช้ไอ้ดวงตานี่แทงเราเลือดเรามันจะลดเดี๋ยวดู โอ้ god โอ้คือ damage อะมันไม่เยอะหรอกแต่มันกวนส้นตีนนะครับเดี๋ยวกู smack ให้สักทีนึงมาโถ โอ้โหนี่แหละฉากไคลแม็กซ์แล้วมึงนี่นะครับอันนี้ถือว่าเป็นฉากที่ผมนั้นชอบมากก็ผมผมรอเวลานี้มานานมากนะครับนั่นก็คือเวลาที่ผึ้งของผมนั้นลุมกระทืบหอยตัวนี้จนตายอย่างช้าๆนะครับ แหม่สุดยอดมากจริงๆถือว่าเป็นภาพที่สวยงามมากๆผมรอเวลานี้มานานมากเว้ยกีไม่มีสิทธิ์ มาเพ่นพ่านในเซิร์ฟเวอร์ของฉัน นะ จงไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อื่นซะ stop เดี๋ยวมึงโดนเข็มมรณะนี่จัดไปฮ่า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 เลือดจะต่ำกว่าแสนแล้วฮ่าฮ่าในเซิร์ฟเวอร์นี้จะไม่มีแม้กระทั่งหลุมศพให้แก จะไม่มีใครจดจำแกนะจงตายอย่างทรมานซะ ดูกูเปิด boost อันนี้ให้ด้วยอืมเป็นไงล่ะโจมตีแบบหนักหน่วงสุดๆฮ่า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 เลือดต่ำกว่าหมื่นแล้วฮ่าฮ่า ตาย น้องผึ้งสู้มันเลย เอาละเตรียมตัวไว้อะไรได้เลย yes วู้นี่กูได้อะไรมาบ้างวะเนี่ย Silver Shell Amulet บวกสามกู บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Honey from Token บวก สี่เปอร์เซ็นต์ Pollen from Two เอ๊ะทำไมมันแปลกๆวะ มันไม่แบบบวกกระเป๋าบวกอะไรที่มันดีกว่านี้หน่อยทำไมมันกระจอกวะ สี่ชั่วโมงที่กูรอ โอ้โห ถ้าเราได้เหรียญสีเงินมาแสดงว่ามันต้องมีเหรียญสีอื่นด้วยใช่ไหม ไหนขอเลื่อนดูก่อน คุณผู้ชมดูมีกี่สีมีเมือกถึงห้าสีแล้วกูได้สีนี้สีเงิน ลองกระจอกกันที่สุด What you mean เนี่ยกูใช้เวลานานนะเว้ยในการฆ่ามันเนี่ยมึงควรจะให้สุบรีมอะนักกำจัดหอยในตำนานเนี่ย <laughs> มึงให้อะไรกูมาเนี่ยโอ้ depressed เลยกูโอ้ โอ้ และข่าวร้ายไปยิ่งกว่านั้นมึงจะเกิดใหม่ในอีกสามวัน โอ้ my god หมายความว่าเรานั้นไม่สามารถกำจัดเขาไปจากหัวใจเราได้ครับคุณผู้ชมครับคือสามวันต่อจากนี้มันก็จะแบบมาเดินเพ่นพ่านแบบ วนรอบแบบนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งกูเกลียดชีวิตตัวเอง คราวหลังค่อยมาปะทะกันโอเคคราวหลังกูจะแบบอัพผึ้งให้มันหล่อเท่มากกว่านี้ครับคุณผู้ชม ต่อไปสิ่งที่ผมจะทำณต่อไปนี้นะครับคืออยากจะเปลี่ยนผึ้งบางตัวเว้ยผึ้งบางตัวของผมอะครับมันดูแล้วมันไร้ค่ามากอย่างไอ้ผึ้งที่มัน <coughs> เนี่ยไอ้ผึ้งตัวเนี้ย กูจะเปลี่ยนมึงออกไปไข่ gifted silver egg อันนี้ผมเพิ่งไปทำภารกิจได้มา ซึ่งมันหายากมากผมจะใช้นี้กับมันเว้ย ขอร้องเอาตัวแจ่มๆมา กูเกลียดเกมนี้ you know เกมโคตรกระจอกอะ จริงๆนะเว้ยคุณผู้ชม ทุกครั้งที่ผมมาอัดคลิปให้คุณผู้ชมดูอะกูไม่เคยได้ตัวไหนที่มันดีๆเลยนี่อะไรเนี่ยผึ้งกระจอกกว่าเดิมอีกยัดอีกแค่ เอาล่ะกูจะยอมใช้ Star Jelly ก็ได้ มีสิบสองอันมันจะเปลี่ยนผึ้งให้กลายเป็นผึ้งแบบ gifted นะคุณผู้ชมครับแบบ random No Stop Oh my god ผมจะใช้แค่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่ากูยังจำเป็นที่ต้องเก็บอันนี้เอาไว้ไอ้นี่สำคัญมากมันเป็นวัตถุดิบในการซื้ออาวุธใหม่กูด้วย I love this game dude I love this game เดี๋ยวใช้ไข่ diamond กูเลยอะ ไข่ diamond โอ้ Music Bee เอาแบบ mythic มา mythic mythic เหลือฟองสุดท้ายละ ว้าวได้เวลาเลิกเล่นเกมนี้แล้วมั้งคุณผู้ชมคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับของ Bee Swarm Simulator แล้วกูจะกดออกจากเกมนี้โดยไม่ใยดีเลยแม้แต่น้อยอยากจะบอกนะครับว่าเกมนี้นั้นไม่เคยเข้าข้างแล้วก็ให้ความสุขกูเลยแม้แต่น้อยนะครับทั้งๆที่กูนั้นเสียเวลาและเสียเงินเล่นมึงมาแค่ไหน you know เอาละเดี๋ยวเราจะทำการระบายอารมณ์กับ Snow Bear ถ้าเกิดเราแพ้ Snow Bear เราจะ get wrecked แล้วก็ออกจากเกมนี้นะครับ มาเลยมาแก้แค้นแล้ว โอ้ my god เลเวลเก้าตีมันตีมัน เพิ่ม buff no ปล่อยปล่อยกู no dude no โอเคโอเคเฮ้ยเวลามันเหลือน้อยเวลามันเหลือน้อยมากผมตีมันไม่ตายอ่ะ damage ผึ้งเราน้อยเกินไปผึ้งกูกระจอกว่ะ อย่าอย่าอย่า please no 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 อู้ หยุด หยุดปาหิมะ โอเค ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นคุณผู้ชมจะต้องระวังก้อนหิมะของ หมีตัวนี้นะครับ หิมะมันเนี่ยเวลาเราโดนครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะทำการปล่อยใส่เรารัวๆนะครับเพราะว่ากูนั้นติดสตันอ๋อกูจะตายเฮ้ยมันจะตายแล้วเว้ยมันจะตายแล้ว อย่างน้อยๆก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตกู ฆ่ามัน yes ตอนนี้รู้สึกว่ามีความแบบ ทั้งเศร้าแล้วก็ดีใจปนเปกันไปนะครับแต่ส่วนใหญ่ความเศร้าจะมากกว่าเพราะว่าสิ่งที่กูเสียไปนั้น ทั้งไข่เพชร ทั้งหลายๆอย่างอะ you know เอาล่ะคุณผู้ชมคลิปในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวจบลงไปก่อนหลังจากที่เข้าสู่โหมด Depressed แบบเต็มรูปแบบนะครับ มีทั้งความสุขแล้วก็ความเศร้าปนกันแต่ความเศร้าเยอะกว่าในปีใหม่นี้เนี่ยครับผมก็ต้องขอให้คุณผู้ชมนั้นสมหวังครับผมกับความโชคดีที่มีมากกว่ากูนะจริงๆคนที่โชคร้ายกว่ากูเนี่ย ถือว่าโชคร้ายสุดๆละนะครับคือแบบกูอยู่ในระดับแบบโชคร้ายแล้วไงแล้วถ้ามีมีคนโชคร้ายกว่ากูนี่มึงแบบโชคร้ายสุดๆแล้วจริงๆ